ขอย้ำทุกคนก่อนว่าคลิปนี้เป็นคลิปเกริ่นนะครับผมอยากดูคลิปเวอร์ชั่นเต็มลงไปแล้วนะคลิกลิงก์ตามบนหน้าจอนี้ได้เลยเพราะเราย้ายการรายงานข่าวประจำวันเนี่ยไปอีกช่องหนึ่งแล้วก็ต้องยอมรับกันตามตรงนะครับผมว่าเวลาปัจจุบันนี้เนี่ยผู้ที่มีความรู้และนักวิเคราะห์ของบ้านเราก็ออกมาหนักใจนะสำหรับอาวุธที่กองทัพไทยเรามีอยู่พอไปเห็นจากการเคลื่อนทัพอาวุธก็ต้องยอมรับไว้เลยว่ากัมพูชาที่ด้วยการช่วยเหลืออาวุธจากจีนอาวุธของพวกเขาก็ค่อนข้างจะมีความอันตรายนะครับผมแต่ย้ำทุกคนก่อนนะว่าแค่ในแง่ของระยะทางซึ่งไอ้ระยะทางนี่แหละที่มันเป็นปัญหาสำหรับเรานะแต่อย่างนั้นเพื่อสร้างความสบายใจให้กับทุกคนนะครับผมบ้านเราก็ยังดีที่สามารถพึ่งพากองทัพอากาศได้นะและประเมินกันว่าหากเผชิญหน้ากันกองทัพอากาศไทยจะสามารถยึดครองน่านฟ้าของคู่ต่อสู้ได้ในระยะเวลาไม่นานนะครับผมแต่อย่างนั้นก็อาจจะเกิดการสูญเสียได้ไม่น้อยเพราะเครื่องบินรบที่บ้านเรามีอยู่จำนวนเกินกว่าครึ่งก็ยังเป็นเครื่องบินเก่าแม้จะได้ผ่านการอัปเกรดเทคโนโลยีมาแล้วบ้างก็ตามแต่ในเรื่องของระบบการลิงก์ข้อมูลเรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับเรานะเพราะการรบระหว่างปากีสถานและอินเดียครั้งล่าสุดปากีสถานระบุว่าระบบ Data Link ข้อมูลนั้นช่วยการรบทางอากาศได้เยอะเลยนะแม้ทางฝั่งของอินเดียจะใช้เทคโนโลยีจากชาติตะวันตกในยุโรปหลายๆตัวแต่ทางปากีสถานนั้นพวกเขาเนี่ยได้ใช้ระบบการแจ้งเตือนและลิงก์ข้อมูลจากประเทศสวีเดนนะครับผมซึ่งก็เป็นแบบเดียวกันกับที่กองทัพอากาศไทยเรามีอยู่ด้วยแต่อย่างนั้นด้วยสงครามบนภาคพื้นดินก็ค่อนข้างจะสร้างความหนักใจได้ไม่น้อยนะโดยแน่นอนนะครับผมคนไทยบ้านเราณเวลานี้ก็คงจะเชื่อมั่นปืนใหญ่อัตราจรอย่างซีซ่าอย่างมากๆเลยนะที่อยู่คู่กับไทยเราและขึ้นชื่อว่าเป็นระบบที่มีความแม่นยำอย่างมากๆแต่อย่างนั้นก็อย่าวางใจไปนะ